Let's kill this love. Yeah, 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 yeah.
อะไรค่ะทุกคนหนูมาเลท40 นาทีนะคะเพราะว่าหนูซ้อมเต้นอยู่แต่ว่าตอนนี้นะคะเราจะมาเต้นกับเพื่อนเพื่อนเพื่อนนะคะเย้อันนี้นะคะเรามีพี่พีคพี่ฮูปมีนนะคะแล้วก็หนูนะคะเย้เย้
หาเพลงที่มันเป็นสี่คนได้
นี่นะคะทุกคน
อันนี้ก็สี่คนปะเดี๋ยว
นะคะเราจะมาเต้น Nintendo Switch กันนะคะ
Oh, baby, baby, I shouldn't have let you go. Hit me, baby, one more time.
ทุกคนดูได้อันดับสุดท้ายเลยอ่ะ อันนี้มีนอันนี้พี่พีคอันนี้พี่ฮูปอันนี้หนูนะคะทุกคนเก็ตแนวอะไรเนี่ยได้อันดับสุดท้ายเลย
Love so good, yeah, love so sweet. Baby, you deserve a treat. Diamonds on my wrist, so he call me ice cream. You could double click, 'cause I know you like me.
His name was Rico. He wore a diamond.
ไอเพลงที่ผิดตลอดเลยอ่ะ
She lost her love.
อยากเห็นพี่เชอร์เต้นอ่ะ
เจอ
เรือเจเตอร์วันเสาร์นี้
โปรโมทแม่เขาบอกว่าพี่เชอร์อยากเต้นเต้ มีแต่คนชวนพี่เชอร์
อุ้ยนี่นี่นี่มีเว้ย
Now watch me whip. Kill it. Watch me nay nay. Okay. Now watch me whip, whip. Watch me nay nay. Can you do it? Okay. Ooh, bring it.
ผลรอบนี้เป็นพี่พีคที่หนึ่งหนูที่สองมีนที่สามพี่ฮุบที่โลห้า
Let's kill this love. Yeah, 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 yeah.
เอาเป็นทีม ตะกี้ที่พี่ทีมงานเดินผ่านไปใช่ปะเขาบอกว่าอ๋อเป็นทีมงานเหรอนึกว่าลูกใคร พี่ตะกี้ที่พี่เดินผ่านไปใช่ไหมเขาบอกว่าอ๋อนั่นทีมงานเหรอนึกว่าลูกใคร
อะไรนะ
เขาตะกี้หนูเขาบอกว่าตะกี้หนูคือมีคนเดินพี่เดินผ่านใช่ไหมตะกี้เนี่ยแล้วเขาแล้วใช่ฮะ ไม่เป็นไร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 หนูบอกแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูกลัวพี่ไม่นั่นเฉยๆแต่ว่าเขาบอกว่าอ้าวทีมงานเหรอนึกว่าลูกใคร
น่ารักมากเลย
อะไรเป็นคนผิดแล้ว
อ้าว
ไม่มีสัญญาณ
ไม่มีสัญญาณ ตัดเน็ตหนูทำไมคะ พี่พีได้ที่หนึ่งนะคะ พี่มีนได้ที่สองเกนซี่ได้ที่สามและที่โหลค่ะทุกคนเย่
ซุปเปอร์สตาร์หมดเลยอ่ะ
อยากจะเฮ้ยแต่ฉันว่าเพลงสัตว์สนุกสุดอะสัตว์กับเล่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 
ไม่เองต้อง ลองเต้นเพลงของอลาดินอ่ะ
ใครกินบะหมี่กึ่งแล้วไม่เก็บ ใครอะ
อ๋อน้องมีน
มีนค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายทุกคน act หน่อยโอเค เพราะว่าเราไม่ได้ act มาหลายหลายมากนะคะ ทุกคน theater มันจบเดี๋ยวไลฟ์หน้ามันจะมารีวิว theater นะคะ เพราะว่านี่ไลฟ์อยู่เต้นอย่างเดียวเลย แสงเสียใจบอกแสงน่าเกลียดแสงมันมืดอะทุกคนเข้าใจไหมไลฟ์อยู่นะครับไลฟ์อยู่นะครับ ฮูเออไปแล้วตอนนี้ ก็ค่ะทุกคนเราขอทำการปิดไลฟ์เป็นเท่านี้บ๊ายบายเดี๋ยวเพิ่งไปบ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย